นี่เป็นขบวน ตะวันผู้วงครับพี่น้องกำลังแห่เสืองมานี่ครับโอ้ผู้วงนี่ เสืองสวิงนี่ครับพี่น้องหมานอยู่บ่น้อหมานบ่ <laughs> เอาไปเรื่อยๆ ขบวนนี้หาอยู่หากินเนาะ <laughs> ตึกแห่พร้อม จะหางอยได้ ไปคุดพี่เลอคุดคบคุดเขต คุดรู้ไหมนั่นอ่ะ โอ้โห โอ้ เอาหมาน <laughs> เนี่ยไปกรีดยางวะนี่ขบวนนี่ ฮะ ไปการเขตบ่นึกว่าไปกรีดยางเนาะ <laughs> โอ้ โอ้ นี่ขบวนนี่ก็ เขาว่าผู้ชายอันหาบนี่เขาว่างูเกี้ยวแมวเด้ โบราณวะ <laughs> โอ้โหคักเด้ขบวนนี่ นะมึงเด้ หาบไปเลยต่างๆนี่นะหลายอย่างที่ในอยู่ในกิน หาบไฟหาบ ในอยู่ในกินเมื่อพี่น้องเลย โอ้ยคักคักคัก ส่วนขบวนทั้งหลังฟ้อนเนี่ย นั่น โอ้ ไข่มดแท้บ่ <laughs> โอ้ไข่มดได้นี่ เออ
ไข่มดแท้
โอ้ มาเด้มาเด้
นี่ไข่มดแท้นะคะ
ได้หลายนะ
เอาไปมกกินพอดีเลยเนี่ย
ยันมาหาฮอดยันมันเหมือนน้ำโหงอ บ่สำรองได้เนาะ
มีนะคะ
โอ้เนาะหามโอ้ เอาไปเรื่อยๆครับ นี่ละตำบลภูวงเพิ่นม้วนได้นี่นะ นางมสมมดแดง นะ <laughs> สำนักงานเทศบาลเนาะ เห็น อยู่ภายกับบ้านนี้ <laughs> พี่คณะนี้พอลำได้สวยงามเลยครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ยงามเลยดิ โอ้ย โอ้ย คักงาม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  โอ้ย ฟอลำเนี่ยจะคนเนาะฟอลำนี่คณะนี้ เป็นร้อยอยู่บ่ฮอดบ่ โอ้ยคักได้พี่น้อย เต็มที่เลย ม้วนทุกปี โอ้ ม้วนทุกปีเลยพี่น้อง ทางหลังก็เฮาเท่หมด เชียงกองเชียง กองยาวเฮาเท่ เอาเต็มที่เต็มที่ครับเต็มที่ โอ้ยขบวนนี่ นะขบวนนี่ยังยาวอยู่พี่น้อง ได้บัวดีไทยพร้อมได้ที่ไทยสาวดีไทยเนี่ย ดีไทยพรสวยๆ อ๋อ กองยาวน้อยก็ได้เด้นี่ เฮ้ยกองยาวนี่ กองยาวผู้องค์ให้หมดเลยนี่ กองยาวของพวงม้วนได้พี่น้องเลย ขบวนหน้าเป็นการฟ้อนครับขบวนหน้าเป็นการฟ้อนขบวนได้เป็นกองยาว